สวัสดีค่ะ เตยลี่ค่ะ วันนี้นะคะเตยมี วิธีการนะคะที่จะสังเกตยังไงว่ารถนะคะที่เรารับประกันตัวรถอยู่ที่ 4 ปีนะคะ มีตัวไหนบ้างที่การรับประกันคุณภาพไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะคะ วันนี้นะคะเตยจะมาบอกนะคะ ให้กับลูกค้ารู้ว่าตัวไหนบ้างที่การรับประกันคุณภาพจะไม่อยู่ในเงื่อนไขตัวนั้นนะคะ จะเป็นในส่วนของอะไหล่สิ้นเปลืองค่ะ อะไหล่สิ้นเปลืองในตัวรถของเรามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกคือจะเป็นในส่วนของ ยางปัดน้ำฝนและก้านปัดน้ำฝนค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของหลอดไฟนะคะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของยางนะคะ ยางที่เกิดจากการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางรั่วยางแตกนะคะ ตัวนี้จะไม่อยู่ในการรับประกันของการประกันคุณภาพรถนะคะ หัวเทียนสายไฟนะคะที่เกิดจากการ กัดแทะของหนูหรือการที่มดเข้าไปทำรังนะคะ ตัวนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในการรับประกันคุณภาพตัวรถเช่นกันค่ะ ถือเป็นว่า อุปกรณ์หรืออะไหล่สิ้นเปลืองค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาในส่วนของตัวการรับประกันคุณภาพรถ หรือสงสัยในการรับประกันคุณภาพรถว่าอะไหล่ตัวไหนชิ้นส่วนตัวไหนที่เรารับประกันหรือไม่รับประกันลูกค้าสามารถสอบถามได้ที่ MG Motor Udonthani นะคะ หรือติดต่อที่ศูนย์บริการ ตรวจเช็คก่อนที่ลูกค้าจะทำการเปลี่ยนอะไหล่นั้นๆได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเตยขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ